นี่นะครับคือ Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus นะครับที่เป็นแท็บเล็ตแบบเรียกได้ว่าตัวจบของฝั่ง Android เลยนะครับในปีนี้นะครับเล่าย้อนก่อนว่า Samsung เนี่ยเลือกเปิดมา สอง ตัวนะครับก็คือ Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus กับ Samsung Galaxy Tab S สิบ Ultra ที่มีรีวิวเวอร์หลายคนเนี่ยเขารีวิวไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้แพนมารีวิวตัวรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะครับก็คือ Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus ถ้าเกิดจะถามเร็วๆว่าตัว เอส สิบ Plus กับ Ultra เนี่ยมีความต่างกันในบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอที่ต่างกันแน่นอนนะครับตัวนี้เล็กหน่อยตัวนู้นใหญ่หน่อยนะครับน้ำหนักขนาดแบตเตอรี่กล้องหน้าที่มีความต่างกันเล็กน้อยแล้วก็โมดูล Wi-Fi ที่เป็น หก อี กับ Wi-Fi เจ็ด นะครับหลังจากที่แพนลองใช้มาสักระยะเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยสำหรับแพนนะตัวเนี้ยค่อนข้างใช้แทนแล็ปท็อปได้หลายฟีเจอร์มากๆนะครับแล้วก็ยังมี เอ ไอ เนี่ยที่มาคอยช่วยทำให้เราเนี่ยทำงานได้สะดวกขึ้นที่สำคัญเนี่ยฟรีด้วยครับสำหรับ เอ ไอ ของ Samsung ครับ ถ้าเกิดเป็นถามทุกคนนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราซื้อแท็บเล็ตสักเครื่องเนี่ยเราเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับก็จะมีคำตอบแบบประมาณว่าเอ้ยเอาไปทำงานเอาไปดูหนังเอาไปฟังเพลงหรือว่าเอาไปเล่นเกมนะครับซึ่งในมุมของแพนเนี่ยแพนจะใช้ดูหนังกับใช้ทำงานเป็นหลักนะครับในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวแพนมี test ให้ดูกันแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเชิงลึกลองทุกเกมมากขนาดนั้นแต่ว่าจะให้ดูประสิทธิภาพว่าเอ้ยหน้าจอที่ดีขนาดนี้สเปคเครื่องที่แรงขนาดนี้มันเล่นเกมได้สนุกขึ้นจริงไหมนั่นเองครับมาดูในเรื่องของการ Design นะครับใน Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus เครื่องนี้กันบ้างนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย Design เนี่ยแทบไม่ต่างจากรุ่นของปีที่แล้วนะครับอย่าง Tab เอส เก้า เลยถ้าเกิดมองในแง่ดีนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของความคุ้นชินที่คุณอาจจะจับได้ถนัดมือมากขึ้น Accessory บางอย่างเนี่ยยังพอใช้ด้วยกันได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมองในเรื่องของความหวือหวาเนี่ยในปีนี้ก็อาจจะไม่ได้มากนักนะครับในส่วนของการ Design เนี่ยตัวเครื่องเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะครับก็ให้ feeling การสัมผัสที่แข็งแรงดีสีก็จะมีสีเดียวแบบนี้เลยนะครับชื่อสีก็ขึ้นตามนี้ได้เลยนะครับส่วนเรื่องปุ่มต่างๆเนี่ยถ้าเกิดดูด้านขวาของตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มที่เป็น power ปุ่มเพิ่มลดเสียงถัดออกมาเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมสำหรับรุ่นที่เป็น ห้าจี นะครับเพราะว่าในปีนี้เขาขาย สอง รุ่นเดี๋ยวแพนสรุปให้ตอนท้ายอีกทีว่าแต่ละรุ่นอะไรยังไงสเปคเป็นแบบไหนราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องของ ยู เอส บี ซี ที่รองรับการ fast charge อยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะครับส่วนของลำโพงเนี่ยจะเป็นลำโพง สี่ ตัวนะครับก็คือบนล่างบน สอง แล้วก็ล่าง สอง นั่นเองนะครับมาในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับจะเห็นว่าแพนมีปากกาแปะอยู่จะเห็นเป็นแถบสีๆตรงนี้นะครับอันนี้เป็นแถบแม่เหล็กนะครับที่สามารถติดปากกา S Pen แล้วก็สามารถชาร์จได้ด้วยนะครับปากกา S Pen เนี่ยแถมมาให้เลยนะครับในกล่องเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่มแล้วก็ถ้าเกิดคุณใช้คู่กับ นี่นะครับ ที่เขาเรียกว่า Book Cover Keyboard Slim นะครับ ก็ติดเป็นแม่เหล็กแบบนี้ได้เลยนะครับ แปะเข้าไปเลยปุ๊บ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตั้งได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เราสามารถเปิดตรงข้างบนเนี่ยเพื่อหยิบปากกามาได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่อยากจะชาร์จตลอดเวลาเนี่ยเราก็ปิดตรงนี้แล้วก็พักด้านบนแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสะดวกมากกับใครที่อยากจะพักปากกา ถามว่าข้างๆพักได้ไหม พักไม่ได้นะครับ พักได้แค่ด้านบนบนขวาตรงนี้เท่านั้น ซึ่งก็สะดวกมากแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะเก็บก็สามารถเก็บได้เหมือนกัน ถ้าเกิดใช้จนชินเนี่ยแพนก็เก็บโดยที่ไม่ต้องมองแล้วนะครับ ก็สามารถเปิดมาแล้วก็เก็บได้แบบนี้เลยนะครับ หน้าจอรอบนี้ของทาง ซัมซุง นะครับใช้เป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งเป็นหน้าจอที่ดีมากๆนะครับ ให้คอนทราสต์ที่ดีนะครับ ให้สีที่สดใส ให้ความสว่างที่ดีมากนะครับ เดี๋ยวแพนลองเร่งความสว่างให้ดูนะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมันสว่าง สู้แสงได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเขาเคลือบสารการสะท้อนมาได้ค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวแพนลองปิดจอให้ดูนะครับ แล้วก็ลองสะท้อนกับไฟสตูดิโอให้ดูนะ เทียบกับตัวนี้แล้วกันนะครับ กับตัว Samsung Galaxy Z Flip หก นะครับ ที่แพนใช้อยู่นะ ถ้าเกิดปิดจอเหมือนกันนะ เอาเป็นจอหน้าแล้วกันเนอะ เนี่ยคุณก็จะเห็นว่าความ reflect อะ ความสะท้อนอะ ใน Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus เนี่ยก็คือกันแสงสะท้อนได้ดีมากนะ เพราะฉะนั้นการดูหนังฟังเพลงต่างๆเนี่ยมันจะได้ประสบการณ์ที่ดีสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับเขามาพร้อมกับสัดส่วนหน้าจอนะครับที่เรียกว่าสัดส่วน สิบหกต่อ สิบ นะครับ ต่างกับแท็บเล็ตรุ่นอื่นๆ ยี่ห้ออื่นๆนะครับที่อาจจะใช้สัดส่วนที่ด้านบนเนี่ยค่อนข้างสูงหน่อย เพราะเราดูคอนเทนต์เนี่ยเราจะเห็นขอบจอดำที่ค่อนข้างหนานะครับทำให้คอนเทนต์มันรู้สึกไม่ค่อยเต็มตาเต็มใจเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นใน Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus ตัวนี้นะครับก็ สิบหกต่อ สิบ ปกติแล้วคอนเทนต์จะเป็น สิบหกต่อ เก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นขอบดำเนี่ยที่ด้านบนกับด้านล่างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับทำให้การดูหนังเนี่ยมันได้ประสบการณ์ที่ดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดเด่นของจอของตัว Samsung นั่นเอง ก็ในรอบนี้นะครับ Samsung เนี่ยเขาใส่ฟีเจอร์ที่เรียกว่า AI Dialogue Boost มาให้นะครับ ซึ่งจะเป็นการใช้ AI เนี่ยในการที่จะ detect นะครับว่าเฮ้ยเสียงคนพูดอันไหน อันไหนคือเสียงบรรยากาศ อันไหนคือเสียง sound effect ต่างๆนะครับ แล้วก็ทำการยกเสียงคนพูดเนี่ยให้ดังขึ้นมานะครับสำหรับการที่บางคนเนี่ยดูหนังหรือดูคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราได้ยินเสียงคนพูดกันไม่ค่อยชัดเลย เพราะว่าเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ มันมากลบหมดนะครับ การเปิดฟีเจอร์นี้เนี่ยก็ช่วยได้นะครับ การเปิดฟีเจอร์นี้เนี่ยก็คือเข้าไปใน setting นะครับ จากนั้นเนี่ยคุณเลือกคำว่า sound and vibration นะครับ เลื่อนลงมาเนี่ยคุณจะเห็นคำว่า sound quality and effect นะครับ จากนั้นเนี่ยกดเปิดที่คำว่า boost dialog นะครับ อันนี้ปุ๊บ พอเปิดปุ๊บเนี่ย เวลาที่คุณดูคอนเทนต์ในแอปที่ support เนี่ย เช่นพวก Netflix พวก YouTube เดี๋ยวแพนขึ้นเป็น ไอคอนของแอปไว้ให้แล้วกันนะว่ามีแอปอะไร support บ้างนะตอนนี้นะครับแต่ว่าสามารถดูรายละเอียดของแอปที่ support ได้เนี่ยในในเว็บไซต์ของทาง ซัมซุง เขานะซึ่งการเปิดฟีเจอร์เนี้ยก็ช่วยให้ได้ยินชัดขึ้นถามว่าปกติแล้วแพนได้ใช้ไหมนะครับปกติแพนต้องบอกตรงว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าใช้ปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกได้นะครับว่าเสียงมันมีความใสขึ้นมันมีความแยกออกมาจาก Sound Effect ต่างๆมากขึ้นอาจจะสำหรับใครที่ดูคอนเทนต์แล้วรู้สึกว่าโหได้ยินไม่ชัดเลยอาจจะคุณภาพของ production ของคลิปคลิปนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดฟีเจอร์นี้ก็ทำให้คุณเนี่ยได้ยินเสียงคนที่พูดกันเนี่ยชัดขึ้นนั่นเองครับ
มีคนถามมาว่าทำไมถึงต้องเป็น Prepan ครับ
มันเป็นชื่อสมัยแบบตอนเล่นเกมสมัยประถมครับเราไปเล่นเกมที่เขามีกิลด์ที่ชื่อว่า Preduce แล้วเขาก็จะให้ชื่อตั้งชื่อว่า Pre แล้วก็ตามด้วยชื่อในเกมเราก็แบบคิดชื่อในเกมไม่ออกก็ชื่อแพนก็เลยเป็น Prepan แล้วก็ใช้มาเรื่อยในประถมครับอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าแปลกใจสำหรับชาว ซัมซุง เล็กน้อยนะครับก็คือในปีนี้นะครับ ซัมซุง เนี่ยเขาเลือกที่จะเปลี่ยน Chipset นะครับจากปกติเนี่ยที่ใช้ Snapdragon มาตลอดนะครับครั้งนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น MediaTek Dimensity เก้าพันสามร้อย Plus นะครับทั้งรุ่น เอส สิบ Plus แล้วก็รุ่น Ultra ด้วยนะครับถ้าเกิดลองเทียบสเปคจาก Geekbench เนี่ยแพนขึ้นรูปให้ดูนะถ้าเกิดเทียบกับตัว Snapdragon แปด Gen สาม เนี่ยแพน test กับตัว Samsung Galaxy Z Flip หก ที่แพนใช้อยู่นะก็จะเห็นได้ว่าคะแนนเนี่ยแทบไม่ต่างเลยนะครับใกล้เคียงกันมากๆหลายคนเนี่ยมีความกังวลเรื่องของความร้อนว่าเอ้ยมันจะร้อนขึ้นหรือเปล่านะครับจะจากที่แพนลองใช้งานมานะครับแพนลองเล่นเกมนะครับอย่างเกม Genshin Impact เนี่ยที่กินสเปคประมาณนึงเลยนะครับก็ไม่รู้สึกว่าร้อนขึ้นแต่อย่างใดอันนี้อาจจะเพราะว่าตัว Vapor Chamber หรือระบบระบายความร้อนเนี่ยเขามีการขยายขึ้นครับขยายถึง หนึ่งจุดสี่แปด เท่าก็คือให้มันใหญ่กว่าเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมาชดเชยในเรื่องของความร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้มากขึ้นด้วยต้องบอกก่อนนะครับว่า Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมที่กินสเปคมากๆแล้วก็จริงๆแพนแนะนำถ้าเกิดใครจะเล่นเนี่ยให้เล่นในคอมเนี่ยจะได้ประสบการณ์ที่ดีกว่านะแต่ว่าเล่นในแท็บเล็ตเนี่ยมันก็สามารถ touch ต่างๆกดนู่นกดนี่ได้คล่องมือกว่าการเล่นในคอมแต่ว่าสเปคเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ไหวในการที่จะดันไปสุดบาร์ขนาดนั้นนะครับแพนเล่นในเครื่องนี้ก็มีการปรับ setting ให้สามารถเล่นได้ลื่นนะครับในตัว Genshin Impact ของ Android version เนี่ยจะ cap ไว้ที่ frame rate อยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้นนะครับไม่สามารถดันไปที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่เป็นสุดของหน้าจอตัวนี้ได้หลังจากที่แพนเล่น Genshin Impact มาเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้สามารถรองรับการเล่นเกมได้ดีมากๆแล้วก็สามารถต่อจอยข้างนอกได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของใครที่อาจจะเอาไปเล่นเกมผ่าน Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Plus นั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับใครเป็นสายเกมเนี่ย Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Plus เนี่ยเขารองรับระบบ Ray Tracing ด้วยสำหรับเกมบางชนิดนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับก็คือเรื่องของฟีเจอร์ Samsung DeX นะหลายคนเนี่ยอยากจะใช้แท็บเล็ตให้เหมือนกับพกแล็ปท็อปหรือว่าพกแบบว่าคอมพิวเตอร์ไปด้วยนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่า Samsung เขาก็พยายามทำให้มันทำได้แหละแต่ว่าหลายคนก็จะรู้ว่าเวลาที่เราแบบเปิดโปรแกรมต่างๆขึ้นมามันก็คือจะเป็นหน้าต่างเป็นแท็บเล็ตอย่างนี้เนอะแล้วก็แบบเปลี่ยนหน้าได้อย่างนี้ใช่ปะแต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปที่โหมด Samsung DeX อะครับทุกคนเราจะสามารถเปิดเป็น Windows ได้เป็น Windows หมายถึงอะไรนะครับสมมุติเราเปิดแอปอย่างปฏิทินขึ้นมาใช่ปะมันก็จะสามารถแบบเนี่ยเคลื่อนย้าย จอไว้ตรงไหนก็ได้ ขยายได้นี่ออกป่ะแล้วก็สมมติคุณจะเปิดแบบแอปแบบสมมติว่า Geekbench ใช่ไหมก็เลือกแบบขยาย ซ้อนๆหน้าต่างได้หมดเลยนะครับ อย่างเนี้ยฟีเจอร์ของ Samsung DeX นะครับ ก็ทำให้เราแบบเออเหมือนใช้คอมพิวเตอร์เครื่องนึงแหละ ถ้าเกิดใครที่อยากจะแบบใช้แทนคอมพิวเตอร์เปิดเป็นหน้าต่าง Windows อะไรแบบเนี้ยฉันว่าอันนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะ แล้วก็เนี่ยสมมติลอง เนี่ยแท็บก็เปลี่ยนเปลี่ยนแท็บเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ดึงอันนู้นอันนี้ให้ขึ้นมาได้แทนว่าอันนี้ก็สะดวกมากๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะพยายามใช้แท็บเล็ตให้เป็นแล็ปท็อปเครื่องหนึ่งนั่นเองครับถ้าเกิดทุกคนนะครับลองสังเกตเทรนด์ในปีนี้เนี่ยก็จะเห็นว่า Samsung เนี่ยเขาพยายามจะใส่ความเป็น Galaxy AI เนี่ยเข้าไปในอุปกรณ์ของเขาแทบจะทุกชิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนนะหรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตนะครับอย่าง Galaxy Tab S สิบ Plus ตัวนี้เนี่ยก็มีการใส่ เอ ไอ เข้าไปเยอะมากๆ แล้วก็เป็น เอ ไอ ที่ผมว่าดีตรงที่ว่ามันรองรับภาษาไทย แล้วก็เปิดมาใช้งานได้เลย ไม่ต้องเสียค่า subscription เพิ่มเติมนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณยิ่งใช้กับ Book Cover Keyboard Slim ของเขาเนี่ยที่ในปีนี้เนี่ยเขาใส่ปุ่มที่เรียกว่าปุ่ม เอ ไอ มาให้นะ พอกดปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าไปเป็น shortcut ว่าคุณจะเลือกเข้า Bixby หรือคุณจะเข้าเป็น Google Gemini อย่างแพนเนี่ยเข้าเป็น Google Gemini นะ ส่วนใหญ่ที่มันใช้บ่อยๆเนี่ยก็คือเวลาที่เราพิมพ์อีเมลส่งไปนะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม เอ ไอ ของเขาเนี่ยก็จะสามารถเกลาคำพูดของเราเนี่ยให้ดู professional มากขึ้น ให้ถูกหลัก grammar มากขึ้น ให้คนที่เขารับอีเมลของเราไปเนี่ยเข้าใจในสารที่เราจะสื่อมากขึ้น เพราะว่าอาจจะเป็นภาษาที่เราไม่ได้ถนัดนะครับ หรือว่าจะเป็นการสรุปเนื้อหาจากลิงก์ เช่นผมดูคอนเทนต์ YouTube อยู่ ผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยคอนเทนต์เนี่ยเขาพูดอะไรอยากให้ตัว เอ ไอ เนี่ย summarize ให้หน่อยนะครับ ก็สามารถ copy link โยนเข้า Gemini เขาก็จะ generate มาให้ว่าเฮ้ยคลิปเนี้ยมันมีการเล่าแบบนี้สรุปมาให้เราเข้าใจง่ายๆ หรือแม้กระทั่ง Circle to Search เราอยากจะวงว่าอันนี้คืออะไร S Pen Translation ที่เราใช้ S Pen เนี่ยในการที่จะ hover หรือว่า ชี้ไว้ข้างบนข้อความที่เราต้องการจะแปลจากหนังก็ได้จาก Subtitle ก็ได้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เป็นฟีเจอร์ เอ ไอ ที่ดีมากๆเลยครับ อ๋อแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ เอ ไอ ที่มันชอบมากนะครับ ก็คือการใช้ เอ ไอ เนี่ยให้ช่วย transcript แล้วก็ summarize ให้นะครับ หมายถึงอะไร หมายถึงการใช้ Samsung Note นะครับ ก็จะสามารถอัดเสียงได้นะครับ แล้วก็สามารถทำให้เขาเนี่ย transcript จากเสียงพูดเนี่ยมาเป็นตัวอักษรได้ แล้วก็จะสามารถดูได้นะครับว่าเฮ้ยตอนเนี้ยที่เราฟังอยู่เนี่ยเขาพูดอะไรบ้างนะครับ เนี่ยอย่างล่าสุดแพนไปฟังพี่เอ๋นิ้วกลมมานะครับเขาก็มีการพูดแล้วก็แพนรู้สึกว่าแพนอาจจะมีหลุดหลุดบ้างนะครับจากการนอนไม่พอพักผ่อนไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยก็เลยอัดเสียงไว้แล้วก็ให้เอ่อ Samsung Galaxy นะครับ Tab S สิบ Plus เนี่ยช่วย transcript แล้วก็ summarize ให้ว่าเขาเนี่ยมีการพูดเรื่องอะไรบ้าง ก็สรุปให้มาเป็น bullet เป็นข้อๆทำให้แพนสามารถที่จะกลับมาอ่านที่หลังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ที่ดีมากๆ หลายคนอาจจะใช้ในการประชุม หลายคนอาจจะใช้ในการคุยงานเนี่ยก็สามารถใช้งานแบบนี้ได้เหมือนกันครับ น้ำหนักของตัวเครื่องทั้ง สอง รุ่นที่เปิดขายเนี่ยไม่เท่ากันนะครับแพนต้องบอกว่ารุ่นที่แพนถืออยู่นี่คือรุ่นที่เบาที่สุดแล้วก็คือ Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus นะครับน้ำหนักอยู่ที่ ห้ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรุ่น Wi-Fi เนี่ยจะหนักขึ้นมาอีก ห้า กรัมนะครับ เป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบหก กรัม และถ้าเกิดเป็นรุ่น Samsung Galaxy พี่ใหญ่เลยนะครับ ก็คือ เอส สิบ Ultra จะหนักอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม กรัมนะครับ บวกกับ Book Cover Slim Keyboard Slim นะครับ อีก สองร้อยแปดสิบ กรัม สำหรับตัวที่เป็นรุ่นของ Tab เอส สิบ Plus ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ ห้าจี นะครับ ถ้าเกิดเป็นรุ่น Ultra เนี่ยก็จะหนักขึ้นเล็กน้อย แล้วก็มีพวกอะแดปเตอร์ชาร์จอีกนิดหน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆ setup นี้เนี่ยก็ไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัมแทนว่าพกพาไปทุกวันได้ค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้านะครับความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะกับการประชุมมากๆ คือ center ของด้านตรงกลางจอด้านฝั่งแนวนอนนะครับ ก็เหมาะมากๆ แล้วก็กล้องหลังเนี่ยให้มา สอง ตัวนะครับที่เป็นกล้องมุมกว้างปกติความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง Ultra Wide นะครับมุมกว้างมากอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ซึ่งคุณภาพภาพก็โอเค สามารถถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่าในส่วนตัวแพนก็คิดว่าไม่น่าได้ใช้บ่อย ส่วนใหญ่อะไรใช้ถ่ายรูปบรรยากาศ สแกนเอกสารอะไรอย่างนี้มากกว่านะ เพราะว่าคงไม่ค่อยมีใครที่จะเอาแท็บเล็ตไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าฟีเจอร์กล้องต่างๆ ที่มีใน Samsung Galaxy อย่างตัว Z Flip หก ที่มันใช้เนี่ย ก็มีในนี้หลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเออทำให้ผิวเนียนขึ้นใส่ฟิลเตอร์นะครับ ช่วยลบลงลบรอยกันส่งกันสั่นต่างๆ ของวิดีโอก็มีมาให้ในตัวนี้เหมือนกัน พูดถึงเรื่องความจุเนี่ย ก็จะมีให้เลือกแค่ความจุเดียวสำหรับ Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus รุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น ห้าจี นะครับ ก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิก แต่ว่าสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มได้ครับ ถึง หนึ่งจุดห้า เทราไบต์ ก็ใส่ตรงช่องเดียวกับที่ใส่ซิมนั่นแหละครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในปีนี้ Samsung เขาขายอยู่ด้วยกัน สาม รุ่นด้วยกันนะ จะเรียกว่า สาม รุ่นก็ไม่เชิงนะ สาม ตัวเลือกแล้วกัน จะมี สอง รุ่นนะครับ ก็คือ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Plus แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Ultra แต่ว่าตัว เอส สิบ Plus เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ตัว ก็คือรุ่นที่เป็น Wi-Fi กับรุ่นที่มี ห้าจี ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ Ultra เนี่ยใส่ซิมได้อยู่แล้ว ทีนี้ก็จะมาถามกันว่า เอ้ย แล้วซื้อตัวไหนดี เอาที่ เอส สิบ Plus กับ เอส สิบ Ultra ก่อนละกันนะครับ ต่างกันหลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของขนาดหน้าจอ ตัวนี้ขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นิ้ว ก็คือขนาดตามที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเป็น Ultra เนี่ยจะใหญ่ขึ้นมานะครับ เป็น สิบสี่จุดหก นิ้ว ก็จะใหญ่กว่าแล็ปท็อป สิบสาม นิ้ว หลายๆเครื่องในตลาดนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการจอใหญ่ก็อาจจะต้องไป Ultra แล้วก็จะมีในเรื่องของชิป Wi-Fi นะครับ ที่ใน เอส สิบ Plus เนี่ยให้มันเป็น Wi-Fi หก อี ซึ่งจริงๆแล้วเร็วมากๆแล้วนะ แล้วก็ต้อง support กับเราเตอร์ที่เป็น Wi-Fi หก ด้วย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะแบบว่า Future Proof ป้องกันไปถึงอนาคตเลยนะครับ ว่าเฮ้ยคุณจะไม่ตกรุ่นในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ ก็ไปตัว Ultra ที่เป็น Wi-Fi เจ็ด ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราเตอร์ที่เป็นมาตรฐาน Wi-Fi เจ็ด ก็เริ่มขายแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้แพร่หลายมาก แล้วก็อาจจะยังราคาสูงอยู่ หลายบ้านอาจจะยังไม่ได้อยากที่จะเปลี่ยนเป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับ ก็ลองตัดสินใจดู แล้วก็เรื่องของกล้องหน้า ในตัว Ultra เนี่ยจะได้กล้องที่เป็นมุมกว้างมาก Ultra Wide สิบสอง ล้านเพิ่มขึ้นมาคู่กับกล้องที่มีในเหมือนในตัว Tab เอส สิบ Plus ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดใครอยากได้ กล้องมุมกว้างมาก แล้วก็มีแบบฟังก์ชัน auto zoom ให้เองเนี่ย ก็อาจจะต้องไปตัว Ultra แล้วก็มีในเรื่องของน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นแหละ ตามขนาดของตัวเครื่องที่เพิ่มขึ้น แบตเตอรี่ที่อาจจะมีมิลลิแอมที่แตกต่างกันสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ลองดู แล้วถ้าเกิดคุณเลือกได้แล้วว่า เฮ้ย โอเค เราอาจจะเหมาะกับตัว ตัวเล็กหน่อยก็คือตัว เอส สิบ Plus เพราะว่าอาจจะพกพาได้สะดวกอะไรเงี้ย ก็จะมาสู่อีกหัวข้อหนึ่งว่า เฮ้ย แล้วคุณจะเลือกตัวไหนดี ระหว่างตัวที่เป็น Wi-Fi อย่างเดียว กับตัวที่ใส่ซิม ในมุมแพนนะ แพนมองว่าเพิ่ม ห้าพัน น่ะ ค่อนข้างคุ้ม เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณใส่ซิมเนี่ย โอเค มันอาจจะต้องจ่ายค่ารายเดือนค่าอินเทอร์เน็ต แต่ว่ามันพ่วงกับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนหลักของคุณได้ไง แต่ว่ามันได้ประโยชน์ก็คือคุณสามารถรับ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี ได้ สามารถโทรเข้าโทรออกได้นะครับ รับสายพูดคุยได้ เปิด speaker ก็ได้นะครับ แล้วก็คุณจะสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกที่ไม่ต้องรอต่อ Wi-Fi ซึ่งเอาจริงมันน่าปวดหัวมาก เพิ่มเงิน ห้าพัน บาทในการที่จะสามารถใช้งานซิมใช้งาน ห้าจี ได้ อันนี้แพนว่าคุ้ม แต่ถ้าเกิดคุณมองว่า เฮ้ย ทุกที่ที่คุณไปมี Wi-Fi แน่ๆ ไปแค่ที่บ้านที่ทำงาน ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอก ไม่ค่อยได้ใช้นอกสถานที่ที่มันอาจจะหา Wi-Fi ยากเนี่ย ก็ไปรุ่น Wi-Fi ก็จะเป็นรุ่นที่ประหยัดที่สุดนะครับ ซึ่งในตัวเลือกพวกนี้ก็จะมีความต่างในเรื่องของ ROM ที่ถ้าเกิดเป็น เอส สิบ Plus จะให้มาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก แต่ถ้าเกิดเป็น Ultra เนี่ยจะให้มา ห้าร้อยสิบสอง กิก แต่ว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยให้ RAM เท่ากันนะครับ ก็คือ RAM สิบสอง กิก นั่นเองครับสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus เครื่องนี้นะแพนต้องบอกว่าเป็นแท็บเล็ตที่ครบจบรอบด้านมากๆสำหรับแท็บเล็ตฝั่ง Android นะครับแล้วก็มี Galaxy AI ที่เป็น เอ ไอ ที่ฉลาดมากๆเนี่ยให้มาเลยก็คือแกะกล่องมาปุ๊บเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้เลย แล้วก็รองรับภาษาไทยด้วย ถือว่าปีนี้เนี่ย Samsung ก็ทำมาดีมากๆนะครับทางด้านการ work แล้วก็การ play การทำงานแล้วก็การเล่น การเล่นเนี่ยก็หมายถึงการดูหนังฟังเพลงเล่นเกมต่างๆเนี่ย balance ฟังก์ชันได้ค่อนข้างดีมากๆ ในปีนี้เนี่ย Samsung เขาขายด้วยกัน สาม รุ่นนะครับอย่างที่เป็นบอกไปนะแต่ว่ามาเล่าราคาให้ฟังแล้วกันสำหรับรุ่นเริ่มต้นเลยนะครับก็คือ Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus รุ่น Wi-Fi สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ขยับมาเป็นรุ่นที่อยู่ตรงหน้าแพนนะครับก็คือเป็น Samsung Galaxy Tab S สิบ Plus ที่สามารถใส่ซิม ห้าจี ได้ด้วยนะครับ ROM อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเหมือนกัน ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท แล้วก็รุ่นพี่รุ่นใหญ่สุดเลยนะครับก็คือ Samsung Galaxy Tab S สิบ Ultra นะครับราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ในราคานี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหให้มาค่อนข้างคุ้มเพราะว่าให้ S Pen มาด้วยนะครับ แล้วก็ Accessory ของเขานะครับ กับ Book Cover Keyboard Slim คีย์บอร์ดที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้ ที่มีปุ่ม Galaxy AI กดปุ๊บแล้วเข้า เอ ไอ ได้เลยแบบนี้นะครับ ก็จะมีราคาต่างกันอยู่ สอง รุ่นนะครับ ถ้าเกิดของรุ่น เอส สิบ Plus เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ของรุ่น Ultra เนี่ยจะอยู่ที่ หก พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ครับทุกคน ซัมซุง เขาจัดโปรโมชั่นที่ผมเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับ ในช่วงของการเปิดตัว สาม ตุลาคมจนถึง สาม พฤศจิกายนปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย คุณจะได้รับฟรีไปเลยครับ กับคีย์บอร์ด Cover Keyboard Slim ของทาง Samsung นะครับ ตามรุ่นที่ซื้อไป ถ้าเกิดซื้อรุ่น เอส สิบ Plus ก็ได้ของไซส์ เอส สิบ Plus ถ้าเกิดซื้อรุ่น เอส สิบ Ultra ก็ได้ของรุ่น เอส สิบ Ultra ไปนะครับ แล้วก็มี on top หกพัน บาทนะครับ สำหรับใครที่เอาสมาร์ทโฟน หรือว่าแท็บเล็ตที่ร่วมรายการเนี่ย มาทำการแลกซื้อแท็บเล็ตของ Samsung เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่ารุ่นไหนรองรับบ้างนะครับ สามารถดูที่หน้าเว็บไซต์ Samsung ได้นะครับ ต้องบอกว่าปีนี้ Samsung เขาจัดเต็ม คุ้มจริงๆนะครับ ใครกำลังหาแท็บเล็ตดีๆสักเครื่องที่เป็นตัวจบของฝั่ง Android ที่ใช้ เอ ไอ ได้เนี่ยในการช่วยทำงานช่วยดูหนังฟังเพลง แล้วก็สามารถเล่นเกมได้ด้วยเนี่ยก็ลองเก็บ Samsung Galaxy S สิบ Plus เครื่องนี้ไว้พิจารณาดูครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงแพนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Prepan ไว้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ